年を取って声がかれてきたらずっと。
เอาละก็ต้องสวัสดีน้องๆทุกคนอีกครั้งหนึงนะ วันนี้พี่ก็ตื่นเต้นมากๆเลย ที่จะได้มาคุยกับน้องๆในเรื่องนี้ จำได้ไหมจากความเดิมในตอนที่แล้ว ที่พี่ได้ทำคลิป สายรถถังไทยคันไหนก็เท่ต้อง play แน่นอนไป ในที่สุดตอนนี้ก็ได้มี leak ล่าสุดหลุดออกมาแล้ว ซึ่งวันนี้เราก็จะมาพูดถึง leak ใหม่อันนี้กัน ว่ามันมีเครื่องบินลำไหนที่น่าสนใจกันบ้าง งั้นเราก็ไปดูกันเลยดีกว่า หลายๆคนก็คงรู้จักเครื่องบินหลักๆของประเทศไทยเราอย่าง เอฟ สิบหก Gripen เอฟ ห้า หรือไม่ก็ Alpha Jet A กันอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็ยังมีลำอื่นๆอีกเยอะเลยนะ นอกเหนือจากนี้ โดยพี่ต้องขอเริ่มจากเจ้าตัวปัญหาของตอนนี้ก่อนเลย ที่มีการถกเถียงกันเยอะมากในฟอรัมไทยของ War Thunder กับเจ้า F A สิบแปด C สัญชาติไทยนั่นเอง พี่รู้ว่าน้องๆหลายคนเนี่ยจะพูดว่าอะไร เฮ้ยพี่ประเทศไทยของเราเนี่ยไม่มีเครื่องบิน เอฟ สิบแปด นะพี่นี่มันมั่วหรือเปล่าเนี่ยฮะ ทุกคนใจเย็นก่อน เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังเอง พี่ต้องเริ่มเล่าย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปี ยี่สิบ ปีที่แล้วเลยนะ ในยุทธศาสตร์กองทัพอากาศเนี่ย ในเรื่องการจัดการกำลังรบทางอากาศ ที่ประเทศไทยกำหนดให้ต้องมีเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ขั้นต่ำจำนวน ห้า ฝูงบิน โดยในขณะนั้นเรามีประจำการอยู่แล้ว สี่ ฝูงบิน ก็คือ เอฟ สิบหก เอ บี จำนวน สอง ฝูง และ เอฟ ห้า อีก สอง ฝูง ขาดอีกฝูงเดียวเท่านั้น รัฐบาลจึงเล็งไปที่ เอฟ สิบแปด จากนั้นกองทัพอากาศได้ทำโครงการจัดซื้อ เอฟ สิบแปด จำนวน สิบสอง ลำ ด้วยวงเงินมากถึง สามหมื่นหกพัน ล้านบาทเลย วู้โคตรเยอะ ซึ่งเขาสั่งมาจากประเทศอเมริกา พร้อมวางเงินมัดจำไปแล้วกว่า สามพันสี่ร้อย ล้านบาท แต่ว่าก็เหมือนโชคชะตาเล่นตลกน้องๆ เมื่อเกิดวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งตอนปี สองห้าสี่ศูนย์ รัฐบาลประกาศลอยตัวค่าเงินบาท ส่งผลทำให้เงินบาทในขณะนั้น ราคาเดิมจาก หนึ่ง ดอลลาร์เท่ากับ ยี่สิบห้า บาท กระโดดไปอยู่ที่ หนึ่ง ดอลลาร์เท่ากับ สี่สิบแปดถึงห้าสิบ บาทเลยทีเดียว นั่นหมายความว่าถ้าเรายังยืนยันออเดอร์จัดซื้อ เอฟ สิบแปด เดิม เราต้องจ่ายเงินเพิ่มเป็นสองเท่าของราคาเดิมเลยทีเดียว นั่นทำให้รัฐบาลที่เข้ามารับช่วงต่อในการบริหารประเทศ มีนโยบายรัดเข็มขัด และให้ทุกกระทรวง ทบวง กรม ปรับลดงบประมาณ จึงส่งผลให้โครงการ เอฟ สิบแปด ถูกพับเก็บลง การผิดสัญญาโครงการจัดซื้อฝูงบิน เอฟ สิบแปด ในครั้งนั้น ไม่ได้ทำให้ไทยได้รับความเสียหายมากเท่าไหร่ อีกทั้งกองทัพอากาศก็ยังสามารถเดินตามยุทธศาสตร์เรื่องการจัดกำลังรบทางอากาศได้ จากการที่เราไปแลก เอฟ สิบหก เอ ดี เอฟ เก่าๆมา เฮ้ยพี่ แต่มันก็ไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกันเลยนี่ คือสำหรับ War Thunder ขอแค่ประเทศนั้นๆ คิดที่จะซื้อหรือทำการทดสอบ นั่นก็เป็นเหตุผลเพียงพอที่จะบรรจุเข้าสายวิจัยแล้ว ยกตัวอย่างเช่น เอ็ม ไอ ยี่สิบแปด ของทางสวีเดน ที่พี่เคยเล่าไปในคลิปสายรถถังไทยนั่นเอง ลำต่อไปก็หวือหวาไม่แพ้กันกับเครื่องบินโจมตีเบา เอ ที หก ที เอช Wolverine อืมกำลังอยู่ในโรงซะด้วยจำนวน แปด เครื่อง ซึ่งนำมาทดแทนเครื่องบินฝึกขับไล่ไอพ่นแบบ แอล สามสิบเก้า แซด เอ เอ อาร์ ที Albatross แม้ว่าจะเป็นเครื่องใบพัด แต่ก็เป็นเครื่องที่แบกอาวุธได้เยอะ แล้วก็ทันสมัยมากๆเลย ไว้ถ้ามันเข้าเกมแล้ว เราต้องมาดูกันว่ามันจะไปอยู่เลนไหนกันแน่เนี่ย ลำสุดท้ายในวันนี้ก็คือ North American Rockwell โอ วี สิบ Bronco มันเป็นเครื่องบินประเภทเครื่องบินรบอเนกประสงค์สองที่นั่งเรียงกัน และใช้เครื่องยนต์ใบพัดแบบเทอร์โบพรอปสองเครื่อง เริ่มบินครั้งแรกในวันที่ สิบหก กรกฎาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ออกแบบมาเพื่อการต่อต้านการก่อการร้ายในระดับความรุนแรงต่ำ ใช้ลาดตระเวนติดอาวุธสนับสนุนภาคพื้นให้กับทหารราบ ซึ่ง โอ วี สิบ นั้นมียอดในการสร้างจำนวนกว่า สามร้อย ลำ แล้วก็ยังมีประจำการในหลายประเทศ รวมทั้งประเทศไทยอีกด้วย ซึ่งทางกองทัพอากาศไทยเป็นเครื่อง โอ วี สิบ ซี ใช้ชื่อว่าเครื่องบินโจมตีแบบที่ ห้า บจห้า โดยฝูงแรกมีจำนวน สิบหก ลำ เข้าประจำการในวันที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ และฝูงที่ สอง จำนวน สิบหก ลำ เข้าประจำการในวันที่ แปด ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด และเจ้านี่ก็ยังเคยถูกใช้ในสมรภูมิร่มเกล้าอีกด้วยนะ จริงๆแล้วในลิงก์เนี่ยยังมีอีกหลายลำเลยที่พี่ชอบ อย่างเช่นเจ้า ที ห้าสิบ Golden Eagle หืมชื่อชื่อนี้มันคุ้นๆเหมือนกันนะ บริพัตรหรือแม้แต่ประชาธิปก แต่ว่าพวกเราก็ต้องรอให้มันเข้าเกมก่อน เพื่อที่พี่จะได้เติม เออเออหมายถึงปั่นนะสำหรับใครที่คิดหรือกำลังตัดสินใจที่จะปั่นแล้วก็ ตอนนี้ก็ไม่มีเวลามาลังเลแล้วนะสำหรับวันนี้เวลาของพี่ก็ได้หมดลงแล้ว ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วน้องบาย